ฝากผบตรพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ นะหรือรองตายเนี่ยรักษาการเนี่ยว่าที่ผบตรนะเข้มงวดหน่อยเวลามีใครตายแล้วเราไม่รู้สาเหตุเนี่ยมันก็คือการตายผิดธรรมชาติตามวิอาญาชัดเจนอยู่แล้ว เมื่อไม่รู้สาเหตุก็ต้องชันสูตรเพื่อให้รู้สาเหตุแม้กระทั่งใบมรณบัตรยังบอกเลยไม่รู้สาเหตุ แต่ตำรวจกลับไม่ชันสูตรมันก็น่าจะผิดวินัยร้ายแรงไหม น่าต้องโดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดไหมเราก็ดูกันต่อไปว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาจะอุ้มตำรวจมหาสารคามไหมผมดูอยู่ นะครับ เพราะว่าการสอบสวนเป็นต้นทางกระบวนการยุติธรรม เมื่อการสอบสวนเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานไม่ครบถ้วน นะการเอาผิดคนร้ายก็ยากศพก็เผาไปแล้ว นะ เผาเป็นเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีศพที่จะทำการชันสูตรพลิกศพเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ทำให้คดีเสียหาย ส่วนคนที่เอาศพไปเผาทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่า ตายโดยไม่ทราบสาเหตุอันนี้ก็ต้องดูเจตนานะครับว่ามีเจตนาจะทำให้ ไม่มีพยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ความจริงว่าเขาเป็นอะไรตายหรือเปล่า นะเอ่อถ้ามีเจตนาแบบนั้นรีบเร่งรีบ เอาไปเผาก็จะมีโทษจำคุกสองปี นะครับสองปีนะฮะคุณไปเผาศพโดยโดยที่รู้อยู่แล้วว่า เอ่อเอ่อเขาเขาตายผิดธรรมชาติหรือมีเจตนาที่จะ อำพรางคดีเพราะพยานหลักฐานคือยาพิษสารพิษในร่างกายสมมุตินะแล้วคุณมีเจตนาที่จะอำพรางคดีนะติดคุกสี่ปีนะ ติดคุกสี่ปีครับพี่น้อง นะครับ ติดคุกสี่ปีเข้าใจนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราต้องดูกันต่อไป นะนะครับแล้วก็ลูกความผมจะเอายังไงกับเรื่องนี้มีสองเรื่องก็คือว่าคนที่เผาศพไปทั้งๆที่ รู้อยู่แล้วว่าตายโดยไม่ทราบสาเหตุ มีเจตนาที่จะปิดบังสาเหตุการตายหรือเปล่าเจตนาอำพรางคดีไหมอันนี้ก็ติดคุกสี่ปีส่วนตำรวจไม่ชันสูตรพลิกศพทั้งๆที่รู้ว่าตายผิดธรรมชาติ ก็ติดคุกสิบปีครับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดก็ดูต่อไปว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะอุ้มคนพวกนี้ไว้ไหม จะลงโทษไหมจะตั้งกรรมการไหมหรืออะไรก็ก็แล้วแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะทุกวันนี้ ตั้งแต่สมัยบิ๊กโจ๊กเป็นรองผบตรทำคดีแอมไซยาไนด์บิ๊กโจ๊กเนี่ย ก็ประกาศชัดในสมัยเขามีอำนาจที่บอกเลย ทุกศพต้องชันสูตรพลิกศพถ้าเราไม่ทราบสาเหตุการตาย บิ๊กโจ๊กเคยกล่าวไว้ นะ นะพอหลังจากนั้นก็ไม่ทำคดีนี้ก็ไม่ไม่ชันสูตรพลิกศพ โดยอ้างว่าญาติเขาไม่ติดใจไม่ได้นะอ้างไม่ได้นะ อ้างไม่ได้กฎหมายก็บังคับต้องชันสูตรมิฉะนั้นถ้าเกิดว่า คนในครอบครัวฆ่ากันตายเสร็จยัดเงินตำรวจสมมตินะ นะตำรวจบอกอ้าวไม่เป็นไรคุณไม่ติดใจก็ไม่ต้องชันสูตรก็จบเลยพยานหลักฐานไม่มีที่จะพิสูจน์ความผิดคนร้ายเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตซึ่งผมจะติดตามต่อไปนะฮะ นะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะตายผิดธรรมชาติต้องชันสูตรนะ นะครับอืม สวัสดีครับปากซอยเทียนอะไรเทียนทะเลเจ็ดติดกับปั๊มปตทบนฟุตบาททางเดินมีมอเตอร์ไซค์รับจ้าง กางเต็นท์บนฟุตบาททางเดิน อะไรเนี่ย เอ่อผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่ผ่านทุกวัน หลับหูหลับตาไม่ดำเนินคดีคุณสุรชัยร้องเรียนมานะใครร้องเรียนอะไรช่วยถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปถ่ายคลิปส่งมาทาง เฟซบุ๊ก เลยนะครับ อืม อ่า นะใครพบเห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรเอาอ่าอ่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างมาตั้งเต็นท์ ปากซอยเทียนทะเลเจ็ดอะไรเนี่ย คุณมีหลักฐานแล้วคุณส่งมาให้ผมเลยนะ ส่งมาเป็นเรื่องเวลาส่งทางจดหมายก็ได้ทาง เฟซบุ๊ก ทางอะไรส่งมานะครับ แล้วเดี๋ยวผมแจ้งนักข่าวให้นะเพื่อประจานนะอะไรที่ไม่ดีนะครับส่งมาเลย นะครับเออนะฮะ ชัดเจนนะครับ อืม นะครับมีอะไรเอ่อนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจครับ เทียนทะเลเจ็ดนะครับใครเอาฟุตบาททำเป็น เอ่อร้านค้าหรืออะไรต่างๆหรือกันไม่ให้จอดรถหรืออะไรส่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับ ถูกฝรั่งทำร้ายร่างกายศาลตัดสินแล้วคือปรับ สองพันห้าร้อย ติดคุกสิบห้าวันทำไมรับโทษน้อยจัง ถูกฝรั่งทำร้ายร่างกายศาลตัดสินแล้วคือปรับ สองพันห้าร้อย ติดคุกสิบห้าวัน นะก็คืออย่างนี้ การถูกทำร้ายร่างกายถ้ามันไม่ไม่ถึงกับเป็นอันตรายแก่กายและจิตใจเนี่ยโทษจำคุกมันแค่เท่าไหร่ เดือนเดียว นะครับนะเพราะฉะนั้นการตัดสินก็ต้องเป็นไปตามพยานหลักฐานเป็นไปตามกฎหมายจะไปตัดสินตามอำเภอใจไม่ได้นะครับคดีที่ไหนครับ ฟังรายการนี้ได้ประโยชน์มากๆครับ อ่า เป็นลูกศิษย์อาจารย์มาหลายปีแล้วขอบคุณมากครับ ใครมีอะไรที่คดีความไม่คืบหน้านะอย่างคดีอ่าเสียเสียต้นเสียพิชิตเนี่ยก็ไม่คืบหน้านะไปร้องเรียนสภาทนายไปร้องเรียนที่โน่นที่นี่มาไม่คืบหน้ามาหาพี่เดคืบหน้าเลย เพราะฉะนั้นใครคดีความไม่คืบหน้าไปออกทีวีไม่คืบหน้าส่งมาหาพี่เดเดี๋ยวพี่เดจัดการให้ ก็มีวิธีการประสานงานนักข่งนักข่าวอะไรให้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาได้เลย นะครับ เรื่องบิ๊กเต่าไปถึงไหนนะครับบิ๊กเต่าเรื่องอะไร บิ๊กเต่าบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กเงียบไปแล้วไม่มีอะไรหรอก เรื่องบิ๊กโจ๊กบิ๊กเต่าบิ๊กต่อเงียบไปแล้วไม่มีอะไรหรอกครับมันเป็นข่าวอยู่พักเดียวก็เงียบเชื่อผมสินะหลังจากนั้นก็เงียบไปแค่นั้นไม่มีอะไรหรอกเป็นธรรมดา นะคดีไหนมีเส้นมีสายก็เงียบไปแค่นั้นจบ เมาแล้วขับรถชนคนตายเยียวยาให้เขาแล้วแต่เขายังไม่พอใจ ต้องติดคุกไหมถ้าเขาไม่พอใจมันก็เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางนะก็ต้องไปจ้างทนายมาถลงแถลงนะเพื่อให้ศาลเห็นใจนะครับ อืมหนูชอบพี่เดครับ อืม นะครับเออ พี่เดเคยเห็นศพคนจมน้ำตายลอยในแนวตั้งเหมือนท่ายืนโดยไม่มีอะไรพันธนาการไหมครับไม่เคยเจอที่ไหนละ ก็มีอะไรคดีแปลกๆเข้ามาได้นะ นะครับมีได้เลยนะครับ นะมาหาผมได้เลย ฟังแล้วได้ความรู้ทางกฎหมายเข้าใจง่ายไม่มีอะไรก็พูดง่ายๆนะครับ มีคดีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ อืม โอ้มีอีกเรื่องน่าสนใจนะ ลูกจ้างเจ้าของร้านทองทำทองหายสี่สิบบาทก็หลายล้านนะ ถึงก็บอกบางคนบอกสองสามล้านนะทำทองสี่สิบบาทบาทละสี่หมื่นนะ นะเขาบอกประมาณสองสามล้านลูกจ้างไปทำหายเจ้าของร้านนี่ประกาศใครเจอทองสี่สิบบาทเอามาคืนนะเขาจะให้รางวัลแสนนึงพี่น้องประชาชนคิดว่าจะมีคนดีเอาเอาทองมาคืนไหม มีไหม ทองต้องสี่สิบบาทนะหลายล้านนะ นะ เอ่อใครไปเจอเนี่ยมันจะเอามาคืนไหมล่ะสองสามล้านแล้วได้แสนนึงเนี่ย โอ้ในประเทศเราจะมีคนดีขนาดไหม ทองสี่สิบบาทนะโอ้โห สี่หมื่นคูณเข้าไปอ่ะ อืม นะเออนะครับ เนี่ยนะแต่ใครเก็บทองได้ไม่คืนติดคุกนะ จำคุกหน้าถ้าจำไม่ผิดหน้าหกเดือนยักยอกทรัพย์สินที่คนอื่นเขาทำหล่นหายนะ นะครับอืม เออ มีอะไรที่น่าสนใจครับ นะอืม พี่เดก็ อืมเดี๋ยวดูนะครับ มีข่าวสารอะไรน่าสนใจนะ อืม เอาเอาเรื่องกัญชงกัญชายาเสพติดหน่อยหนุ่มฮ่องกงพี่กัญชาหนักซิ่งเก๋งชนเสาไฟฟ้าไม่ลงจากรถ นอนกอดหมากอดแมวยิ้มหวานฉ่ำให้เจ้าหน้าที่ นะอันนี้ก็ที่พัทยานะ อืมเพราะฉะนั้นไอ้กัญชาเนี่ยมันอันตรายนะพี ทำไปทำมาก็พีกัญชากันย่ำแย่ไปหมดนะเพราะนั้นก็กลับมาเป็นยาเสพติดดีกว่านะอืม นะ ยอดสมัครสวสี่วันมีผู้สมัครแล้ว สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คนครับ ผมไม่รู้ไอ้คนที่มาสมัครนี่เป็นพวกมาสมัครด้วยใจบริสุทธิ์หรือว่าเขาจ้างมาก็ไม่รู้ก็ดูกันต่อไปอะนะ นะครับเนี่ยรวมแล้วทั้งหมด สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า การรับสมัครเลือกสวจะเปิดไปจนถึง วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมก็คือวันนี้วันสุดท้ายนะครับ แปดโมงครึ่งถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น.นะครับ สามหมื่น กว่าคนแล้ว อืมนะ บางคนถามสวคืออะไรกูไม่รู้ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วจะมีไว้ทำหอกทำดาบอะไร อืม เชื่อว่าต้องมีการหัวกัน อืม เออ ค่าสมัคร สองพันห้าร้อย อืมว่ากันไปในเรื่องสวนะ อืมมีอะไรที่น่าสนใจครับ อืม ไว้เอ่อป้าวัยเจ็ดสิบสี่ยิงตัวเองเสียชีวิตพร้อมหมาสองตัวหลังถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกโอนเงินไปลงทุนหลายแสนบาท เหตุเกิดที่ นะ ธัญบุรีปทุมธานีท้องที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เนี่ยครับไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์เยอะนะคนแก่คนเฒ่าไปเจออะไรก็กดไปกดไปกดไปเงินหายหมดนะ เนี่ยน่ากลัวก็เนี่ยไม่ได้เงินคืนเลยต้องฆ่าตัวตายฝากรัฐบาลดูแลด้วย เออ มีอะไรที่น่าสนใจดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรนะเดี๋ยวดูนะแป๊บเดียวนะ อืมมีอะไรบ้าง อืม แต่มีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนะครับมีอะไรบ้างนะฮะ รถหายอืม ตำรวจนั่งดับปริศนาคาเก้าอี้ อ่าร้อยตำรวจเอกแต่งกายครึ่งท่อนนั่งเสียชีวิต ปริศนาคาเก้าอี้ อืมอะไรกันไหม ทีนี้คนตายแก๊งเงินกู้อ่าเหิมเกิมพังร้านข้าวแกงเตรียมจะขายลูกค้าโวมีตำรวจเป็นแบ็คเจ้าหน้าที่เชื่อน่าจะเกิดจากความขัดแย้งอะไรบางอย่าง โจรผู้ร้ายเต็มบ้านเต็มเมืองว่ะฝากตำรวจด้วย อืมนะ อืมนะครับ นักข่าวโทรมาเดี๋ยวสักครู่ค่อยโทรนะ นะกูกำลังจัดรายการอยู่อืม ช็อกวงการจับอดีตดาราเด็กชื่อดังเอี่ยวคดีฆ่าสองผัวเมียเจ้าของภัตตาคารโอ้โหทำไมเดี๋ยวนี้มันฆ่ากันตายเยอะกันนะ อืม อืมมีอะไรบ้างครับ ที่น่าสนใจนะ รีบไปส่งยา หนุ่มรีบขับรถไปส่งยาพุ่ง ซัดรถนักเรียนพลิกคว่ำเด็กเจ็บสาหัสเพียบ อ้างไม่ได้ตั้งใจผู้ปกครองสุดแค้น นะอ่าก็คือมีอาชีพรับจ้างส่งยาบ้า รีบร้อนไปส่งลูกค้าดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีพุ่งชนรถนักเรียนพลิกคว่ำบาดเจ็บเพียบนี่แหละครับปัญหายาเสพติดมันต้องแก้รัฐบาลนะ อืมมีเรื่องอะไรที่น่า